เฮ้ยจานมาจานมา
สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้อาจารย์ก็มีเรื่องสำคัญจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ ทำไมวันนี้เพื่อนมากันน้อยจัง คงไม่มีใครมาแล้วแหละเนาะอาจารย์ก็ ขอแจ้งคนที่หมดสิทธิ์สอบให้ทราบเหมือนกันนะครับอาจารย์ก็ฝากบอกเพื่อนด้วยว่าสำหรับคนที่ไม่มา
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
ทำไมมาสายครับ
รถมันติดค่ะอาจารย์
มาสายเป็นวันสุดท้ายเลยนะ มารีบๆไปนั่ง
ขอบคุณค่ะ
ช้ามึงอะ
เออดีเนี่ยรีบสุดแล้วเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่วะ
เขาประกาศมสเกือบไม่ทันแล้วมึงเออ
จริงเหรอมีชื่อกูวะกูไม่มีไม่กูไม่มี
มีดิ มีก็มี
ครับ คนแรกก็คือ thanatat pitichan รหัส050คนที่สอง กิตดาลือชารหัส55นะครับ คนที่สาม เบมิกาโคนิ่งรหัส069และคนสุดท้าย นายทัพพลเล้าหรือรหัส70คนที่อาจารย์ไม่ได้ประกาศรายชื่อนะครับก็คือคนที่มีสิทธิ์สอบ อาจารย์ก็ฝากสอบเพิ่มคนที่ไม่มาในวันนี้ด้วยนะครับ
อะไรอะไรทำไม
กลับบ้าน
เร็ว กลับบ้านมึงกลับไปก่อนเลยกูมีธุระว่ะ กลับไปก่อนเลยไม่เป็นไรเออไป อาจารย์อย่าเพิ่งค่ะอาจารย์ อาจารย์ อย่าเพิ่งไป
เธอเข้ามาทำไมเนี่ยอาจารย์กำลังจะกลับบ้านแล้ว
อาจารย์ช่วยหนูหน่อยนะคะหนูไม่อยากมสอาจารย์ช่วยหนูหน่อยนะคะอาจารย์อาจารย์ช่วยหนูหน่อยนะคะอาจารย์หนูไม่อยากมสจริงๆอะค่ะอาจารย์อาจารย์ช่วยหนูหน่อยนะอาจารย์
เธอทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย มันไม่ถูกต้องรู้ไหมเธอคิดจะติดสินบนอาจารย์เหรอ เธอรีบลงจากรถอาจารย์ไปเลยนะ อ้าวนักศึกษา
อ้าวอาจารย์
เป็นไรเนี่ย อะไรเนี่ยน่าเครียดเชียว
ผมเครียดเรื่องมสครับ อาจารย์พอมีวิธีอะไรจะช่วยให้ผมไม่มสไหมครับ
อาจารย์ก็พอมีวิธี ออกมาเลย อู้ ว้าวว้าย อู้ ไม่ต้องอาย
ผมทำไม่เป็นนะครับอาจารย์ผมเขินนะครับ
เธอจะเอาไหมสอบเนี่ยหรือว่าจะเอามส
อาจารย์ให้ผมทำอะไรอะครับ
ไหนลองเต้นยั่วๆให้อาจารย์ดูสิ
ยังไงครับอาจารย์เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วครับนี่ป่ะ ได้ไหมครับอาจารย์ เซ็กซี่พอไหมครับอาจารย์ เป็นไงครับอาจารย์โอเคยังครับ
ไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ยนี่
อาจารย์อย่าครับอาจารย์อย่าอาจารย์ อาจารย์อย่าครับอาจารย์ ไม่ดีกว่าครับอาจารย์ผมยอมมสดีกว่าติดสินบน